สวัสดีชาว Commix Store ทุกๆคนนะครับแล้วก็ลูกค้าหรือว่าใครที่กำลังจะเป็นลูกค้าเรามาดูกันกับเครื่องนี้ เครื่องนี้ 62,000 โดยประมาณแล้วก็แม่งเป็นเครื่องแรกในรอบ น่าจะประมาณ ปีหนึ่งเลยมั้ง2 ปีได้มั้ง ที่ผมประกอบเองทั้งหมด ปกติเนี่ยผมจะประกอบแค่อ่ะเอา CPU ลงบอร์ดใส่นู่นขันน็อตนิดๆหน่อยๆแล้วที่เหลือก็จะเป็นน้องๆน้องๆก็จะมีแวน คนหนึ่งที่ทำอยู่เป็นหลักแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งเป็นฟุกวันนี้ฟุกมันหยุดมันลาไปเที่ยวต้องถามแวนก่อนว่าการประกอบคอมที่คอมิก ปกติ อะไรยากอะไรง่ายเช่น พัดลมเยอะพัดลมน้อย ซิงค์ลม ชุดน้ำ อันไหนง่ายอันไหนยากหรือแม่งก็ง่ายเหมือนกันแต่ว่าใช้เวลามากน้อยต่างกันเอาตามความเป็นจริงเลยไม่ต้องเฟกเลย
ถ้าเป็นพัดลม พัดลมจริงๆต้องระบุยี่ห้อได้เลย
เหยียบหน้ามาทางนี้หน่อยว่าเป็นแบบหน้าเหมือนครูไพบูลย์นะ
เพราะพัดลมอ่ะมันระบุยี่ห้อได้เลยพี่ว่าแบบว่ายี่ห้อไหนยากยี่ห้อไหนง่าย ยิ่งสายเล็กจริงๆแล้วยิ่งทำยาก
สายเล็กมีอะไรบ้าง
คอแซ
คอแซแล้วอะไรอีก
คอแซที่มันจะเป็นสองเส้นอ่ะที่มันเข้าหับอ่ะพวกนั้นอาจจะทำยากเพราะว่าจำนวนสาย มันเยอะด้วยแล้วมันก็สายมันเล็ก
ทำไมสายเล็กถึงยาก
เรียงให้มันสวยอะพี่มันจะลำบากหน่อย
อ๋อเวลา เรียงไปเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่แล้วแบบเป็นรัดให้มันเป็นพวงเดียวกันมันยาก
ใช่ใช่ ใช่มันจะใช้เวลาเยอะกว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินอันนี้หรอก
มันต้องไปทีละข้อทีละข้อทีละข้อถูกไหมแล้วถ้าเกิดซิงค์ลงกับชุดน้ำอ่ะ
ใช่ใช่ ซิงค์ลงง่ายกว่าอยู่แล้วชุดน้ำต้องยากกว่าอยู่แล้วเพราะว่า
ชุดน้ำพัดลมแม่งก็เยอะ
ใช่
แล้วเป็นชุดน้ำที่เป็น Corsair ที่เป็นต้องเข้า hub อีก
ใช่
ก็ยิ่งไปกันใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ผมมาพยายามบอกหลายครั้งว่าเวลาทำคลิปประกอบยาวๆอ่ะ เครื่องไหนที่พัดลมเยอะ แล้วต้องไปลง hub โดยที่ไม่ใช่เป็นแบบพัดลม magnet พัดลมแม่เหล็กไอ้พวกนั้นน่ะใช้เวลานานแล้วบางเครื่อง7ตัว9ตัว10ตัวยัดหากันเข้าไปทุก pattern ทุกตำแหน่งที่สามารถใส่พัดลมได้ยิ่งใช้เวลาในการทำในการประกอบเยอะ ส่วนเรื่องการใส่ CPU ใส่ SSD RAM การ์ดจออะไรพวกนี้แม่ง basic หลักๆคือเรื่องงานสายของพัดลม เคสเล็กเคสใหญ่ก็อยู่ที่หน้างานนั้นไปอ่ะอย่างเคสนี้นะครับผมจำไม่ได้ว่าแวนเคยทำไหม A3
เคยเครื่อง
เคยมีทำไปบ้างนะครับช่วงนี้ A3 เริ่มมีเข้ามาเติมสต็อกมากขึ้นเรื่อยๆและลูกค้าก็เริ่มเห็นโดยเฉพาะงานที่คอมิกเราเนี่ยเราจะทำออกเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกเครื่องนี้ผมทำเองทั้งหมด ข้อที่ผมมองว่าเป็นจุดด้อยของเคสตัวนี้มีเรื่องเดียว คือตำแหน่งช่วงนี้ ที่จะทำยังไงก็แล้วแต่คุณก็ยังเห็นสาย power supply อยู่ตรงนี้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็น power เล็ก power ใหญ่ยังไงก็ต้องเห็นสาย เพราะมันจะไม่มีแถบบังตัวนี้เหมือนพวก ASUS AP 201 มองเข้ามายังไงก็เห็น เพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้ความ artist ศิลปะศิลปินนิดนึงครับว่าสายตรงนี้จะไปท่าไหน อันนี้ผมก็เลยพยายามม้วนโดยที่ไม่ขดอะไรมากนัก ม้วนเล็กๆน้อยๆให้มันไปอยู่ในท่าที่โอเค เรียบร้อยนะครับ ยังไล่สายง่าย สายการ์ดจอ 12บวก4ผมลงนี่แล้วก็เลาะอยู่หลังนี้ เราไปโค้งขึ้นข้างหน้า สายอื่นก็ไปหลบข้างหลังแล้วก็ขึ้น แล้วก็รัดนิดๆหน่อยๆพอ ส่วนสเปคเครื่องนี้นะครับ กับความเป็นงบ 62,000อ้าวแวน CPU อะไรAMD Ryzen 9700X จริงๆ ลูกค้าอยากได้ 9800X 3D แต่เขารอไม่ได้เขาไม่รอครับ ก็เลย drop มาเป็น 9700X นะครับ 9800X 3D เนี่ยจะใหม่ทีช่วงปลายเดือนกุมภาปี 2025 เลย เพราะฉะนั้นใครที่รออยู่รอต่อไปนะครับ ใครรอได้รอ ใครรอไม่ได้ไม่เป็นไรหา CPU ตัวอื่นเอา บอร์ดเป็น ASRock B650M Pro RS บอร์ดจะเป็นสีเงินเงินเงาเงานิดนึงนะครับ อยู่ข้างหลังตัวนี้อาจจะมองยากนิดนึง เมนบอร์ดอะเวลาเราใส่ตัวหดๆเข้าไป sink บังบ้างแหละ นู่นบังนี่บังบ้างแหละนะครับ นี่ sink ยังเล็กนะ ตัวนี้คือ Arctic Freezer 36 ได้พัดลมประกบ 2 ตัวเป่า 1 ดูดออก 1 แล้วพัดลมหลังเครื่องใส่เพิ่ม 1 ตัวครับ 350 บาท ของ ID Cooling นะครับ 12 มิล เอ้ย 12 เซน 120 มิล การ์ดจอเป็น 4070 Super ของ ZOTAC Twin Edge ปรับไฟได้จากโปรแกรมของ ZOTAC เองนะครับ แล้วก็แรมครับเป็น KLEVV ตัวนี้คือ CRAS V RGB bus 6,000 24คูณ2เป็น 48 ปรับไฟได้ผ่านโปรแกรม ASRock เหมือนกันนะครับทีนี้ power supply หลบอยู่นิดนึง ติดข้างหน้าแขวนหน้าพัดลมของ power ดูดเข้าข้างหน้านะครับ แล้วก็สายอยู่ข้างล่างอย่างที่บอกตัวนี้คือ SilverStone DA850 ส่วนเคสคือ LIAN-LI A3 Wooden เป็นหน้าไม้ถอดฝาหน้าไม้ออกมา ก็จะเห็นว่าพัดลม power เราดูดเข้าข้างหน้านะครับ ลม power ออกตรงนี้ฟูข้างบน งานหลังเครื่องยังต้องดูอีกไหมอะงาน Commix บางทีผมเห็นบางทีผมลืมถ่ายรูปหลังเครื่องให้ดูเว้ยก็มี user มาแซวขอดูงานหลังเครื่องด้วยครับ โชว์งานหลังเครื่องหน่อย ไม่ต้องโชว์แล้วมั้งเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่า ยังไงก็คือ Commix นะครับ62,000คุณไม่จำเป็นต้องยัดหาเอาสเปคแรงขนาดนี้ก็ได้ ถ้าเกิดอยากจะได้ feel ของความ minimal ของหน้าไม้ ปรับสเปคลงได้ครับ ไปเล่น i5 Gen 12 Gen 13 ได้ sink ลมตัวเดียวกันได้ บอร์ดถูกได้ การ์ดจอ 4060 ได้ power drop ให้ถูกกว่านี้ได้ อยู่ที่งบนะครับจะ40,000 50,000 60,000 ได้หมดแล้วแต่เลยว่าคุณมีงบเท่าไหร่ ฝากด้วยละกัน Commix Store ครับ รับจบทุกระบบเหมือนเดิมครับพ่อแม่พี่น้อง